สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยครับสำหรับคลิป พี วี พี โหมด Chaos วันนี้นะครับ ตัวละครที่ผมใช้ ผมกลับมาใช้เป็นข้อมูลจาฮาร์ดอีกครั้งเพื่อนๆ และทีมที่ผมจะมาเล่นวันนี้ครับ ก็จะเป็นทีมเร่งเกรดไม้ตายนะครับ เพราะอีกหนึ่งจุดเด่นของจาฮาร์ดใน turn ที่สองนะครับจาฮาร์ดเนี่ยจะได้รับการตายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้า turn แรกจาฮาร์ดเราไม่ตาย แล้วเราสามารถยื้อไป turn สองเก็บไม้ตายได้เนี่ยบอกเลยว่าโอกาสปิดเกมเนี่ยสูงมากๆนะครับ และทีมที่ผมหยิบมาใช้วันนี้นะครับ ก็จะเป็นเซตนี้เลย คะแนนทีมเนี่ยอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย นะ บอกเลยว่าปิ่มมากๆ หลังจากจบวันนี้ไปเนี่ยก็น่าจะเล่นไม่ได้แล้วนะครับ จะมีเป็นจาฮาร์ดน้องเจน่า อาเจกีเลน และ support ตำแหน่งที่สี่ ก็จะเป็นน้อง Hawk กับออสโลนะครับ ตัวละคร support แต่ละตัวนะครับจาฮาร์ดเนี่ยผมต้องการ damage ขีดสุด เพราะฉะนั้นผมก็จะใช้เป็น sariel แดงนะ ส่วนน้องเจน่านะครับ ตัวน้องเองเนี่ยมันไม่ถึกอยู่แล้วเพื่อนๆ และอีกอย่างเป็น role support ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเอาลุงเทียมา sup น้องนะ แล้วก็สามอาเจกีเลนนะครับจะใช้เป็นทามิเอลแดง เพราะกีเลนเธอจะต้องรับ damage จากตัวที่โจมตีสูงที่สุดของฝ่ายตรงข้ามตลอดอยู่แล้วนะครับ ด้วยเอกลักษณ์ของเธอนะสำหรับอาหารที่กิน ผมขอเริ่มที่เพิ่มเกรดไม้ตายก่อนละกัน ถ้าเกิดผมเล่นไปสักพักแล้วรู้สึกว่าเจอคนค่าพลังสูงกว่ามากนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเพื่อนๆ จากอาหารเร่งเกรดไม้ตายเนี่ย ผมก็จะมากินเป็นอาหารเพิ่มระดับพลังต่อสู้แทนนะ โอเคครับ มาก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลองทีมนี้เลยครับ โอเคครับ ทีมแรกนะครับ สวยเลย เรามาเจอเป็นทีมราชาเทพอสูรนะครับ ผมสามารถเล่นเกรดแบบตึงๆได้เลยนะ เดี๋ยวผมใช้เป็นแบบนี้ครับ แบบนี้ แล้วก็อีกใบหนึ่งเนี่ย เอ่อ ใช้จาฮาร์ดหวดไปแล้วกัน โอเค บอกเลยถ้าเล่นเกรดของเจนน่าเนี่ยโกงมากเพื่อนๆ อ่าเขากินหลบมาด้วยนะครับ ก็สิ่งที่ต้องระวังเนี่ยก็คือ เดลีเอลีเพื่อนๆ อ่ะก็แบบนี้นะครับ เราจะได้ ulti สองตัวใน turn ที่สองเลยนะ แต่เดลีเอลีเนี่ยมันมีลดเกรดอยู่เพื่อนๆ ซึ่งมันไม่ได้โดน taunt โดยกิเลนนะครับ ดังนั้นก็เนี่ยต้องโดนนะครับ จาฮาร์ดทำอะไรไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร ก็มาอย่างน้อยเราก็มี buff ของเจนน่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมปิดน้อง ดี เอ็น เอ ไปก่อนเลยตัวหนึ่ง หรือเก็บเดลีเอลีดี เพราะเขาลดเกรดได้นะ เอ้ยแป๊บนึงนะถ้างั้นผมเอาแบบนี้ดีกว่า เอ้ยใช้ไม่ทัน โอเค โหกดไม่ทันเพื่อนๆตอนแรกผมกะจะ เก็บ ulti สองตัวนะครับจาฮาร์ดกับ Elaine นะ โอ้โหพลาดเลยแบบนี้ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้ buff เสริมความถึกมาครับแล้วก็กัน debuff ด้วยนะ โอเคราชาเทพอสูรสามใบ อ่าบอกเลยอันนี้โคตรแย่แบบนี้แย่มากคือถ้าเรามีจาฮาร์ดเนี่ยมันมีการตายเพื่อนๆโอกาสชนะนี่คือสูงมากๆนะ โอเคครับเราคุ้มกัน debuff นะครับ แต่ไม่คุ้มกัน damage โอเคเดี๋ยวทำไมมันไม่เข้า
あたしがやる。
<laughs> ทำไมเราถึงขนาดนี้เลยเหรอ โอเคสวยครับมา ถ้าอย่างนั้นได้อยู่เพื่อนๆ ก็ไปครับผมใช้สองใบแบบนี้ดีกว่า น่าจะเก็บได้นะแล้วก็ลดเกรดไปครับไป โอ้โหไม่พอแฮะ โอเคไม่พอครับ
一回遊んでみる？
ไม่พอแบบนี้ไหวไหมเนี่ย โอ้โหตานี้บอกเลยป่วนไปหมดเลยนะกด Gacha ทีเดียว ก็ไม่รู้ว่าเดลีเอลีเขาจะเก็บจาหาผมได้หรือเปล่านะคือถ้าเก็บได้นี่ก็หนักเหมือนกันเอาจริงจากตาง่ายๆเป็นตาตึงเฉยเอ้ยเดี๋ยวเขาเก็บเจนน่าเหรอ โอเคไม่ตายเลยครับ <laughs> เจนน่าถึกมาก buff มันโกงเพื่อนๆอ่ะสวย อดทนหมดเลยนะครับเรียบร้อยไปปิดเกมแบบนี้ ไปครับ เรียบร้อยยกแผง โอเคศัตรูยอมครับ
悪くない余興だった。
โอเคครับมาโอ้โหรอบนี้เราเริ่มหลังนะเพื่อนๆเจอทีมราชาเทพอสูรอีกแล้วนะครับ เอาจริงช่วงนี้เนี่ยทีมราชาเทพอสูรเยอะมากที่สำคัญมาพร้อมกับ ดี เอ็น เอ ด้วยนะ ก็มาได้อยู่ได้อยู่ทีมเขาไม่มีลดเกรดนะครับแต่น่ากลัวก็แค่พี่ดัต แต่พี่ดัตเนี่ยผมว่าไม่น่าใช่ปัญหาเพราะว่าเราลดเกรดได้เพื่อนๆ หรือเปล่า โอ้โหยั่วยุเลยนะครับอันนี้คือเขาเอา safe มากนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตานี้เนี่ย ผมแบบนี้เลยครับ ขยับจาฮาร์ดนะแล้วก็หวดไปหนึ่งใบ โอเค ulti มานะครับจาฮาร์ดตาหน้าที่สำคัญจาฮาร์ดเรากันตายเพื่อนๆ อย่างที่บอกนะครับถ้า ศัตรูเนี่ยไม่มีตัวถอน buff หรือไม่มีตัวลดเกรดเนี่ยโอกาสชนะทีมนี้เนี่ยสูงมากๆเข้า turn สามปุ๊บราชาเทพอสูรก็หมด buff กันตายพอดีนะครับ perfect เลย แบบ เฮ้ย เออ เดี๋ยว ผมลืมเลยนะว่าดัตเนี่ยมันลดเกรดได้เพื่อนๆแต่โชคดีนะครับ <laughs> มันรวมการพอดีนะ โอเคก็มาปิดเกมครับแบบนี้เอ้ย อ๋อมันยัง turn สองอยู่นี่ว่า แต่ไม่เป็นไรผมว่าต้องต้องปิดเพื่อนๆต้องปิดอันนี้ต้องปิดนะครับไป ไปครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ ตายไหม โอ้โหราชาน่าจะไม่ตายน่าจะเหลือ อืมหืมเหลือดำปึ๊ดเลย อ่ะก็มาผมว่าได้อยู่เขาเหลือแค่สองตัวนะครับ แล้วราชาเนี่ยต้องหวดกีเลนเพื่อนๆเพราะว่าโดนมาร์กอยู่นะ โอเคโอ้โหแรงมากแรงโคตรๆฮิวกลับมาแสนสอง หยาบไปเนี่ย โอเคไม่ตายครับสวยงามมากแบบนี้ เอาไงดี โหนี่ก็โดนระงับเอฟเฟกต์นะเดี๋ยวผมเก็บ King ก่อนดีกว่า หรือเก็บราชาไปเลย ผมว่าผมเก็บ King ก่อนดีกว่า โอเคผมทำอะไรของผมอยู่เนี่ย <laughs> ทำอะไรอยู่ไม่รู้เออ คิดเยอะเกินนะครับแต่ไม่เป็นไรราชาโดนระงับเอฟเฟกต์ผมว่าไม่น่าตายหรอก น่าจะรอดน่าจะรอดแต่สองใบมันก็หนักหนาอยู่นะ โอเคลาก่อนกิเลน อ่าสวย มาแบบนี้ผมว่ามีลุ้นเพื่อนๆ มีรถเกตไหมรถเกตมาหน่อยเออโอ้โหสิ่งที่ต้องการ นั่นแหละครับ ท่านผู้ชม นะไปครับ เสริมความถึก เพิ่มเกจทั้งหมด แล้วก็ลดเกจศัตรูครับ โอเค ไหวไหมเนี่ย <laughs> ไหวไหม ลองดูเพื่อนๆไม่รู้เหมือนกันว่าไหวหรือเปล่า โอ้โหแต่โดนราชาเดิมๆสองใบก็ไม่น่ารอดนะเนี่ย เออได้อยู่โอ้โหถึกขึ้นเยอะมาก รู้สึกว่ามันจะเสริมความถึก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ บอกไม่รู้นะ โอ้โหสุดยอด <laughs> อันติเจนน่าสุดยอดเพื่อนๆเรียบร้อยครับ
私はゼラ。よろしく。
มาครับตาสุดท้ายนะครับ โอเคบอกเลยวันนี้ทั้งวันราชาเทพอสูรรัวๆเดี๋ยวผม buff นะครับแล้วก็ รวมกีเลน แล้วก็ฟาดไปเลย โอเค อย่างน้อยพี่ดัตเนี่ยยังไงก็ต้องลดเกรดกีเลนนะ แล้วตาหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บจาฮาร์ดเพื่อนๆ <coughs> นั่นคือแผนของเราในไฟนี้ครับ โอ้โห แล้วจาฮาร์ดไม่ขึ้นให้ผมเลยพระเจ้า โอเคเดียเน่โยยูนะครับ ลดเกรด โอเคลดความสามารถด้านโจมตีไม่เป็นไรเราปลด debuff ได้อยู่แล้วนะอ่าสวย ถ้าแบบนั้นเดี๋ยวผมรวมเลยครับ ลดเกรดดีไหม ลดเกรดเนี่ยไม่ชัวร์แต่ว่าการตายเนี่ยคือผมชัวร์นะ อ่ะผมเก็บ
真剣に相手にな
แบบนี้ดีกว่าเอาชัวร์เพื่อนๆเรียบร้อย เขาคงไม่มีลดเกรดอีกอันหรอกมั้ง แล้วดัดใช้การ์ดไปสองใบแล้วด้วยนะครับ ulti ของดัดมันแรงตามการ์ดที่ใช้นะโอ้โหราชาเทพอสูรเพียบเลยอย่ามีลดเกรดพอขอร้องอย่ามีลดเกรดพอ
奥門と。
โอเคหวดมานี่เราไม่สนอยู่แล้วครับ เราสนแค่ว่ามีลดเกรดหรือเปล่าพี่ดันเนี่ย โอเคเหลือจาฮาร์ด ขอร้อง
もいや。
สวยครับเรียบร้อยปิดเกมโอ้โหกันตายนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง ได้ buff attack มาเสริมด้วยไม่รู้ ไม่ตายไม่รู้จะพูดไงละไหนดูดิ stat โอเคได้แหละไปครับปิดเกม ulti หกไม่เคยไม่ตาย นี่ก็พูดเวอร์ไปนะ <laughs> ไปครับ
おろ。
เรียบร้อย
悪くない度胸だ。
โอเคครับก็สำหรับคลิป พี วี พี โหมด Chaos วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยน่าจะมีคลิป พี วี พี เพียงคลิปเดียวนะเพราะวันนี้เดี๋ยวผมจะไปเปิด Gacha เกม Tower of God นะครับตอนนี้มันมี collabo กับ เจ็ดบาปอยู่ด้วยนะครับก็เพื่อนๆคนไหนที่หาเกมฆ่าเวลาอยู่นะครับไปลองโหลดมาเล่นกันดูได้นะสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ
何も考えずにただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。